คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน ลงพื้นที่โดนตรวน จังหวัดศรีสะเกษหลังทหารไทย เหยียบทุ่นระเบิดเกือบเสียขาที่ 8 คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนประจำประเทศไทย หรือ AOT นำโดยพลตรีซาสุลิสันบินมูซา เดินทางลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยฝ่ายไทยได้รายงานข้อมูลทั้งหมด พร้อมแสดงหลักฐานทุ่นระเบิด รวมถึงภาพจุดเกิดเหตุ ซึ่งอยู่ใกล้เขตพื้นที่สำคัญ เช่น สัตโตโสม และภูผี ในเขตแนวสันเขาชายแดน ลงพื้นที่บริเวณปราสาทโดนตรวน จังหวัดศรีสะเกษโดยทุ่นที่พบเป็นชนิด APMN-2 จำนวนอย่างน้อย 4 ทุ่น และยังพบร่องรอย การหยอดกาวบริเวณฉนวน เพื่อให้การเก็บกู้ยากขึ้น ซึ่งถือเป็นการตั้งใจขัดขวางการทำงานของหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด พันตรีพดุงเดช พ่อค้าช้าง รองผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 12 เปิดเผยว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา ขณะกำลังพลรวม 7 นาย ออกลาดตระเวน หลังได้รับรายงานว่าทหารกัมพูชามีพฤติกรรมลักลอบเข้ามาในพื้นที่ เมื่อเดินทางถึงจุดเกิดเหตุ ทหารนายแรกก้าวผ่านทุ่นระเบิดไปได้ แต่ทหารนายที่สองเหยียบลงเต็มๆทำให้เกิดเสียงดัง ปุ๊ พร้อมควันและกลิ่นดินปืน ทุกนายจึงมั่นใจว่าเป็นการเหยียบทุ่นระเบิด และรีบถอนกำลังออกทันที ก่อนประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบ ผลการตรวจสอบพบว่า ทุ่นระเบิดที่ฝังไว้เป็นของใหม่ 4 ทุ่น หนึ่งในนั้นมีการทำงานบางส่วน จนพลาสติกในทุ่นระเบิดแตกกระจาย แต่โชคดีที่ไม่เกิดการระเบิดเต็มรูปแบบ ไม่เช่นนั้น ทหารไทยอาจเสียขาเป็นรายที่ 8 จากเหตุเหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่นี้ และที่น่ากังวลยิ่งขึ้น คือพบกาวที่บริเวณฉนวน ซึ่งทำให้การดึงสลักออก มีโอกาสทำให้ระเบิดทำงานคามือ ขณะทำการเก็บกู้ เป็นความพยายามที่ชัดเจน ว่าจะกระทำเพื่อลอบทำร้ายทหารไทย และไม่ให้หน่วยทหารของไทยเก็บกู้ทุ่นระเบิดได้โดยง่าย เหตุการณ์ครั้งนี้ตอกย้ำปัญหาความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะบริเวณปราสาทโดนตรวน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษยังคงมีการลักลอบฝังทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่อง และเป็นภัยต่อกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อย่างเงียบงัน